สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับทุกคนนะฮะวันนี้ก็จะมาหนึ่งหนึ่งกับลูกกระจอกของราชานมผงแล้วว่าชื่ออะไรวะ ไม่แน่ใจลองไปถามในเกมนะครับทุกคนแต่ไอ้นี่ได้ยินข่าวว่าห้าขวบหรอครับ มันบอกว่าอยากเปิดกับแก๊งเจ๊าะแจ๊ะเฮ้ยมันก็เกินไปอยากเล่นกับรุ่นใหญ่นะน้องถ้าอยากเกิดก็เปิดมาได้ครับน้องเออช่วยกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับทุกคนเด็กเหรอครับพี่จะอ่อนให้นิดนึงละกันนะไม่ใส่เต็มที่ละกันแบบให้อยากให้เด็กมันเกิดนะแต่ว่าฝีมือไม่มีก็เกิดยากนิดนึงนะครับในวงการเนี้ยโอเคลุยเลย
สวัสดีครับพี่
อ่าอันนี้น้องอะไรนะครับ
ผมผมน้องสมัยครับ
สมอยเหรอครับอ๋อน้องสมอยนี่ได้ยินข่าวว่าอยากเกิดในวงการเหรอครับ
ใช่ครับผมผมหน้าใหม่ไงพี่
อ๋อแถม
พี่ชื่ออะไรเหรอครับเนี่ย
อันนี้พี่ซื่อจุดจู่ครับ
พี่จะจู
ใช่โหชื่อพี่เพียวปะ นี่แหละตัวตึง
เยอะมากเลยพี่
ตัวตึงในแก๊งจอแจ๊น่ะนี่เลยพี่นี่แหละ
พี่นูไหนครับพี่นูไหนครับในแก๊งตอแจ๊ครับ
อ๋อพี่แบบตัวตึงในแก๊งจอแจ๊น่ะลูกลูกแบบลูกกระจอกพี่มีสองคนน่ะมีแป๋มวัดดวงแล้วก็ลูกเก่งลูก้าอะไรประมาณนั่นแหละเออลูกกระจอกพี่หมดละอันนั้นน่ะ
พี่พี่อาจจะผมเกินไปแล้วจริง
อันนี้อันนี้อันนี้อุ้ย อันนี้อันนี้น้องน้องจะมามาทำอะไรครับเนี่ยอันเนี้ย
มาดิ มาดิ ไอ้แก่
โว้ว บังอาจบังอาจไอเด็กนี่ ยังอยากเกิดก็เปิดมาอยากเกิดก็เปิดมาน้อง น้องน้องน้องจะมาทำอะไรกับรุ่นพี่ครับ
ผมเออผมก็เห็นมันมันหนึ่งกับพี่นี่แหละมันจะมาตบคนแก่ข้างหน่อยอ่ะพี่
เออ เยสมันปากดีจังวะเมืองมันปากดีเหมือนไอ้ราชานมผงว่ะดูทรงและเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ย
แม่แม่ผมเป็นน้องราชานมผงครับผมอายุห้าขวบ
อ๋อน้องราชานมผงอายุห้าขวบเองเหรอ
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยฝีมือดีดีว่า ฝีมือดีดีว่าแต่โทษทีนะมันไม่ขนามือพี่ป่ะ
ไป ไปจะได้กับพี่แล้วกันจริงๆไปจะได้กับพี่แล้วกัน
โอ้ยมันไม่มาขนามือพี่ป่ะโทษทีนะ เออเออเออ มันไม่ขนามือพี่หรอกน้องปัดขวาปัดซ้ายโดดมาปั้มหลบร้อยโดนตัวหนึ่งที ออกมาหน้าหลัง จุกไปหนึ่งทีปั๊บ โยกโยกโยกหน้าโยกหลังไปหนึ่งที กลางให้บอลไป
มาเลยพี่
ออกมา โดดมา
พี่พูดมากจังเลยอ่ะพี่พูดมากจังเลยอ่ะคนแก่เขาพูดมากกันอย่างนี้เหรอพี่
ปั้ม <laughs> ปากดีจังวะปั๊บ อันนี้อันนี้อันนี้ให้พี่ให้พี่เอาจริงเลยไหมน้อง
เอาจริงนะครับพี่
โอ้ย อุ้ย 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 ดูดูเสียงหัวมัน <laughs> เฮ้ยมาดิน้อง
แก่แต่อายุ แก่แต่อายุหรือเปล่าครับฝีมือก็ไม่มีเลยนะครับเนี่ย
น้องอย่าพูดเก่งแต่ปากครับน้องฝีมืออะได้ครึ่งมีพี่หรือเปล่าอันนี้พี่แค่แบบเซิร์ฟเซิร์ฟให้น้องแบบวอร์มมือเฉยๆนะน้องอยากเอาแบบตึงๆไหมน้อง
วอร์มมือ เอาตึงเลยพี่เอาตึงเลยแบบขอ ตึงตึงโบ๊ะตึงบ้าเลยอ่ะ
อุ้ยไม่พี่ไม่อยากทำร้ายเด็กว่ะอยากให้เด็กมันเกิดว่ะ พี่ทำร้ายไปเด็กเด็กเด็กก็ไม่ได้เกิดหรอกเอาจริง
ผมได้ยินข่าว ไม่นะพี่พี่ราชานมพี่ราชานมผงคือว่าแก๊งเจ้าแจ๊เขาโหดอยู่ทำไมผมมาเล่นจริงๆมันไก่ยังไงพี่
กลัวเด็กไม่ได้เกิดน่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยบังอาจบังอาจจังเลยอ่ะ บังอาจจังเลยอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ ออกมาดิน้อง
อยู่ในใจเสมอ
อุ้ยอุ้ยแค่โผล่มานิดเดียวเองนะนั่นน่ะโอ้ย พี่บอกแล้วอยากเกิดก็เปิดมา
เฮ้ยแกหุบเดี๋ยวไอ้แกหุบปากมันไม่มีสติเล่นนั่นนี่
ถ้าว่า <laughs> มันเกี่ยวอะไรอ่ะสติอ่ะมันต้อง control ดิถ้าฝีมือมันถึงน่ะมันต้อง control ได้
คำสอนจากคนแก่ อายุเท่าเกินสมองแบบสมองที่เท่าเกินนะจริงๆไม่ทันวัยรุ่นเขาอะ
จีด อันนี้ อันอันนี้อันนี้เด็กมันปากดีมากเลยอันนี้เด็กมันปากดีจังเลยอ่ะปังเกือบแตกเกือบร่วง หน้าหลังจุกไปหนึ่งทีปับ ล่วงเอ้าเกือบตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยสเปคเลย อุ้ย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 เจ็บปะเจ็บปะเจ็บเปล่า
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บมดมดกัดมดกัด มดกัด
มาดิ
มดกัดอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
อยู่ในใจเสมอเต้นท่าด้วย
ไม่ไม่ต้องการไม่ต้องการไม่ต้องการ
ปับปับปับ ปับ โอ้โห ปับเนี่ยเป็นไงน้องสเต็ปมันดีอยู่แล้วน้อง จุ๊บจุ๊บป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 ั๊ม
คนแก่สมองส่วนเดี๋ยวนี้เขาต้องยืนรอกันแล้ว
อะไรยืนรอเขาเรียกว่าเซิงเดิมพันครับน้องสงสัยน้องยังแบบเพิ่งเข้าวงการก็ยังไม่รู้นะยืนรอน่ะอันนี้ไม่ใช่เขาเรียกว่าจังหวะเชิงเดิมพัน
อ๋อจังหวะเชิงเดิมพัน
อืม ใช่โอ้โหถ้าถ้าถ้ายืนรอมันต้องแบบว่าเดินรอเลยเดินแบบ
ผมจะนำไปใช้
แบบ
คนแก่ไม่เข้าใจเลยวะอันนั้นมันเดินรอทีนี้มันยืนรอก็ยืนรอ คนละอันกันโอ้
อ๋อ อ๋อยืนรอไม่อันนี้เขาเรียกว่าไม่ได้ยืนรอเขาเรียกว่าเต้นท่าไงไม่ได้มันเต้นท่าครับน้อง
ไม่ไม่ ไม่เห็นไม่เห็นเต้นสักแอะเลย
มันเต้นท่าน้องตาบอดนะตาไม่ดีนั่นน่ะสงสัยอ่ะเออ อ่ะอ่ะอ่ะใครอ่ะยืนรออ่ะยืนรออุ้ยอันนี้เขาเรียกว่ายืนรอน้อง
เดินเห็นเดินเหรอโอ้คนแก่ตาบอดอีกแล้ว
อ่ะเดินรอเดินรออ่ะเดินรอ ว้าว ว้าว ว้าวว้าวสวัสดีน้องสวัสดีน้อง สวัสดีน้องสวัสดีน้อง ใช้สเต็ปอะไรก็ไม่ไหวพี่หรอกน้องอันจริงเอาจริง
เว้ย ไอ้แก่
โอ้โห
โอ้เจ็บนั่นน่ะ
เจ็บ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  เอาเด็ ไปเพิ่มเลือดเองอ่ะ คิดว่าพี่จะเพิ่มเลือดเหรอน้องพี่รู้ว่าน้องจะเข้ามาใส่พี่เลยเมื่อกี้เออพี่ก็เลยใส่ก่อนอ่ะเออ
แม่ ไอ้แกอัดตัวเมื่อกี้น่ะ
เอาอัดตัวก็ไม่นับครับน้องอย่ายากอะไร
ได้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 
ไม่เอาเปรียบไม่เอาเปรียบเด็กหรอกครับอืม
เคยเห็นหรือเปล่าเด็กชนะเด็กห้าขวบชนะผู้ใหญ่ยี่สิบสามปีอะ
มาเลยครับน้องเออน้องต้องมาตึงๆหน่อยนะพี่จะแบบต้องการตึงๆมากเลยอ่ะ
มาดิ ได้เลยได้เลย
มาดิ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 
มาดิ
มาดิ
ไอ้แก ไอ้แก
อุ้ย น้องต้องไปไปเรียนกับราชานมผงนะอุ้ยถึงจะเรียนกับราชานมผงก็ไม่ไหวพี่อยู่อยู่ดีนะครับ ต้องไปเรียนกับพี่ถ้าอยากตึงอ่ะรุ่นใหญ่จะสอน
วิสอน ใช่เหรอพี่คนแก่จะให้จะมาทรงจะมาสอน พูดยังแบบว่าวนไปวนมาอยู่เลย
อันนี้จริงอ่ะถ้าอยากพูดอ่ะมันไม่วนไปวนมาหรอกแค่ไม่อยากบอกสูตรแบบคนตึงๆเขาทำกันน่ะเข้าใจเปล่าการแกล้งเป็นแบบพูดไม่ไม่
แก่ ไม่ต้องการฝึกแล้วครับ เอาฝึก
อุ้ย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 ใช้เหลี่ยมเลยเหรอเกินไปน้องเออ
ไอ้แก่
โอ้กำลังพูดอยู่น้องกำลังพูดอยู่โอ้เหลี่ยมเกินว่ะเหลี่ยมเกิน
ไม่ไม่ไม่
มาดิน้อง
จะก็ยิงไม่โดนไอ้แก่ยิงไม่โดนเลยมะ
มาดิน้องมาดิน้อง มาเถอะมาเถอะ
มาดิ
มาดิ
ไอ้แก่
ลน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  อันนี้ อุ้ย
ไอ้แก่
ให้พี่เอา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 เลยไหมรอบนี้ให้พี่เอาแบบโบบะเลยไหมจบเลยไหมอืม
โบบาเลยถ้ามาก็โบบาเล
อ่าโบบะเลยมาเดี๋ยวพี่จะจบแล้วนะอืมพี่จะ
ย จบแล้วจบได้จบเลย
ได้พี่จะจบแล้วนะเฮาเนี่ย น้องก็อย่าร้องไห้แล้วกันนะ
พี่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 ชื่ออะไรนะ
จุดจู่ครับน้องรู้จักจุดจู่ไหมใช่
พี่ตุ๊ตู่อ๋อพี่ตุ๊ตู่อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ตุ๊ตู่ครับน้องอันนั้นมันชื่ออัปมงคลครับน้องมันเรียก
โอ้
เออ โอ้ยใช้สเต็ปราชานมผงอีกแล้วสเต็ปโคตรอึ่งอยู่เลย
อึ้งยิงคืออะไรเหรอพี่กบหรือเปล่าอึ้งยิงอะ บอกพี่บอกพี่ ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
เอ้าอยู่ไหนวะ
ขอขอขึ้นก่อน
นั่นไงนั่นไงกูว่าแล้ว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 ต้องเหลี่ยมกู กู โอ้โหอยากเหลี่ยมว่ะ เออรูปอันนี้เจ็บเจ็บเจ็บ
ลองเจ็บไม่โดนสักเม็ด
เจ็บ
มาดิ ไอ้แก อู้ตกตก
อุ้ย
ตก
เกือบตาย
ไปเลยเจ็บดี โอ้ ขนาดนี้เลย
ใช่น้องใช่น้อง มาดิน้อง อ้า อ้า เอ้าอันนี้คือเซิงเหลี่ยมนี่ได้จากสายพันธุ์ของราชานมผงเหรอครับน้อง
นี่
โอ้โห
ผมเพิ่งเข้าวงการไง
ไอพวกนี้มันสายพันธุ์เดียวกันว่ะเรื่องเหลี่ยมเนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอ้าเอ้าเจ็บเอ้าเอ้าเอ้าโอ้ตายตายตายเอ้าตายตายตายเอ้าตายตายตาย
ใจเย็นพี่ว้าว
เอ้าอุ้ยอุ้ย เอ้าเจ็บอีกแล้ว อุ้ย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 
เฮ้ย
อะไรเลยน้องอะไรน้องอะไรน้องไปไหนน้องน้องไปไหนอ่ะน้องไปไหนอ่ะเกินไปอ่ะป้าโดก
อยู่ไหนจ้า อยู่ไหนอะ
เว้ย ออกมาเถอะอยู่ในเสาอุ้ย อ่าไม่โดนหรอกน้องไม่โดนหรอกน้อง ไม่โดนหรอกน้อง อ่าเอาดิน้องเอาดิน้องเกือบแล้วน่ะ มาดิน้อง
ไอ้แกไอ้บอยไอ้แกไอ้บอยไอ้แกไอ้แกไอ้บอย
อุ้ยโคตรเสียจากสีว่าตายวงอ่ะกลัวเหรอเข้ามาไม่ได้หรอน้องกลัวเหรอเออ เออกลัวพี่เหรอ จงใส่กลัวพี่แล้วน่ะเข้ามาไม่ได้อ่ะเออ
เกมแรกก็แค่บอลนะ แม่หนึ่งหนึ่งครั้งแรกก็นะพี่อ่อนให้ห้าให้กันเดี๋ยวเออ
อ๋อ อ๋ออันนี้อันนี้คือคือน้องอ่อนให้พี่เหรอ
เดี๋ยว ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวบอกใครนะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกใครนะ
อุ้ย
เดี๋ยวบอกใครนะพี่
ไอพี่ไม่บอกใครหรอกครับว่าน้องแพ้พี่อ่ะพี่ไม่บอกใครเลยครับ
เออโอเคครับพี่โอเคครับขอบคุณครับ
ได้ได้ได้เลยได้เลยพี่ไม่บอกใครเลยอ่ะเออ
เออผมไปแล้วไอ้แก่ไม่ตึงหรอกจริงๆ
โอ้เอ้ยเอ้ยน้อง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 เออดู
ไอ้แก่ไม่ได้ตึงหรอกจริงเดี๋ยวมาแก้มือคราวหลังเดี๋ยวลูกพี่ผมมาแก้มือจริง
ดู เฮ้ย มาเลยครับมาทั้งสองเลยเอามาทั้งสองเลยมาเนี่ยเอ้าจบแล้วเหรอไวเกินถ้าแบบพี่เล่นจริงจังนะจบไวกว่านี้อีกครับน้องๆพี่แบบ เอออัดตัวมันกว่าครับอัดหัวก็ได้อยู่นะครับไม่อยากอัดหัวมากนะครับกลัวเด็กร้องไงให้สกอร์สามไปละกันกลัวแบบถ้าได้สกอร์ศูนย์ไปเอาไข่ไปต้มน่ะมันไม่มีอะไรกินนะครับมันกินแต่ข้าวร่อนๆนะครับไม่ได้อะให้เด็กเอาไข่สามหน่วยไปแล้วกันนะครับทุกคนเออโอเคนะครับท่านผู้ชมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยการกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับทุกคนนะฮะไว้เจอกันนะครับซาวฟรีไฟกันทุกคนนะครับชิคกี้